โอเคก็ one day walk กันนะครับ วันนี้ก็มาที่สวนเกษตรนะฮะ
เอ๊ะบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์
อันนี้ก็เป็นสวนอะไรก็ไม่รู้นะครับให้นั่งเล่น มั้ง มีน้ำตกนี้นึกว่าสิงคโปร์ นะฮะ นี่ก็ถ่ายถ่ายอะไรก็ไม่รู้ คุยไปเรื่อยนะ เออ นี่นะครับ เด็กพิเศษครับ ประจำคณะนิตินะ เล่นอะไรกันวะ มาทีนี้ก็จะเป็น ที่นะครับออกกำลังกายนะครับ ปั่นจักรยานวิ่งอะไรเงี้ย ช่วงเย็น หลังเลิกเรียนก็ มาได้นะ บรรยากาศดี มั้ง นะจ๊ะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายเป็นบรรยากาศในแต่ละช่วงแล้วกันนะครับ ใน เวลาที่เราเดินผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นแบบช่วงเวลาที่ได้เหมือนได้ออกกำลังกายได้พักผ่อนนะครับ เดินไปเรื่อยๆแจ๊ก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 นะครับปั่นจักรยานอ่ะมีคนปั่นมาอีก เออ นะฮะ เออ อันนี้ก็เดินมาประมาณ น่าจะประมาณยี่สิบโลนะครับ รอบๆเหนื่อยหอบเลยนะ เราก็กำลังจะเดินประกลับนะครับ ก็ ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสวนอะไรสักอย่างนึงไม่รู้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าใครหิวก็มาซื้อของกินได้นะ เป็นเหมือนตลาดแบบขนาดย่อมๆนะ ก็มี ของกินน่ากินหลายร้านเลยนะ แบบ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะ คนก็จะเยอะในช่วงประมาณเนี้ยประมาณ สี่ห้าโมงนะครับ
สองนาทีแล้ว
เออ กูพูดอะไรต่อดี ผมก็เดินแต๊ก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 ไปนะ ตึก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 นะ เดินไปเรื่อยๆครับ อย่างเงี้ยเจออะไรก็ไม่รู้ เจอเด็กอ่ะ มีผลไม้อ่ะ
แค่นี้แหละขี้เกียจทำ
โอ้โห น่ากินจัดเลย โอเคครับ นี่ก็กำลังจะย้ายเซิร์ฟนะ กำลังจะกลับนะ โอเค เซิร์ฟต่อมาก็บึงสีฐานนะครับ ว่าเดินเดินเดินแต๊ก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 ไปเรื่อยๆนะ อ่า เดินไปเรื่อยกูหลงทางครับ อ่ะ จบเลยแล้วกันนะ